มากันที่ Xiaomi Ai Glasses นะครับ เปิดราคามีอยู่ สาม รุ่นนะครับ รุ่นปกติอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า หยวนนะครับ หรือประมาณ เก้าพันหนึ่งร้อย บาทไทยนะครับ และมีรุ่นที่สองนะครับ Monochromic นะครับ เลนส์ปรับแสงได้นะ เป็นสีเดียวนะครับ สองพันหกร้อยเก้าสิบเก้า หยวน หรือประมาณ หมื่นสองพัน หมื่นสามพัน ไทยครับ ประมาณนั้น และรุ่นที่สามนะครับ รุ่น Color Electrochromic Edition นะครับ เลนส์ปรับสีแบบเปลี่ยนสีได้ด้วยนะ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า หยวน หรือประมาณ หมื่นสี่พัน ไม่เกิน หมื่นสี่พัน ประมาณนี้นะครับ ถามว่าทำอะไรได้บ้างมีกล้อง สิบสอง ล้านพิกเซลนะครับ เลนส์มุมกว้างพิเศษเป็น Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ หกแปดหนึ่ง นะครับผม แล้วก็ในส่วนของบันทึกวิดีโอเนี่ย สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ เอฟ พี เอส นะครับ และก็มีกันสั่นแบบ อี ไอ เอส ด้วยนะครับ ถ่ายภาพได้อย่างรวดเร็วภายใน ศูนย์จุดแปด วินาทีนะ มีลำโพงคู่ด้วยนะครับ ที่ติดตั้งไมโครโฟน สี่ ตัวนะครับ แล้วก็เพื่อการโทรศัพท์ที่ชัดเจนอะไรประมาณนี้นะ ที่เขาบอกนะครับ มีเสี่ยว มี เอ ไอ Assistant เนี่ยจะเป็นตัวเสี่ยว เอ ไอ ถ้าผมอ่านไม่ผิดนะ ก็ไม่แน่ใจนะตรงนี้ แล้วก็มีฟังก์ชัน เอ ไอ และ เอ อาร์ ด้วยนะครับ ก็คือจดจำวัตถุแปลภาษานำทางแบบ เอ อาร์ แล้วก็การชำระเงินนะครับ การแสดงผลเนี่ยมันจะเป็นหน้าจอเป็น Micro แอล อี ดี นะ ที่เขาบอกมามีความสว่างสูงนะครับ เพื่อแสดงข้อมูลสำคัญและแจ้งเตือนตรงแว่นตานะครับ การออกแบบเนี่ยดีไซน์สามารถพับเก็บได้และมีน้ำหนักเบาเพียง สี่สิบ กรัมเท่านั้นเองนะครับ คิดเห็นกันมาช่วยกดคอมเมนต์อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับ